ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของพระอาจารย์เทวดานะคะ พระอาจารย์บอกว่าตั้งแต่ออกพรรษามาเข่าบนเข่าล่างยังบ่ทันหลุดจักงวดนะคะ เข่าตรงๆนะคะ เป็นเลขความฝันนะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็เข่าตรงๆ44กับ89นะคะ งวดนี้เป็น งวดแรกที่พระอาจารย์จะให้ทางช่องนนทิยานะคะให้มาแล้วแยกบนแยกล่าง จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์เทวดา งวดวันที่ 17 มกราคม 2567 นะคะ
อ๋อเหรอ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
จ้าเจริญพรเด้อโยม เอาเป็นแนวทางเด้อ จดเลย
เดี๋ยวค่ะ นนทิยาขอโทษนะคะ นนทิยาไม่รู้ว่าเป็นพระ คิดว่าเป็นคนธรรมดาปกติ
อ๋อ
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
จ้า เจริญพรปีใหม่นี้ให้นนทยามีโชคมีลาภมีทรัพย์สินเงินทองได้ใจได้สร้างน้ำทำบุญเด้อ
สาธุสาธุค่ะ
ปีนี้ก็53เนาะ
คะ
53
53
ฮะ
ปี
อายุครับ
อายุเหรอคะพระอาจารย์
อายุ
อายุพระอาจารย์ใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อ 53ตอนนี้นนทิยาอยู่กับน้าหลวย
อืม
ขอให้น้าหลวย สัมภาษณ์พระอาจารย์ด้วยนะคะ
จ้า
13 ปี แนวทางของพระอาจารย์นี้เข้ามากี่งวดแล้วคะ
ก็เข้ามา จนออกพรรษา
คะตั้งแต่ออกพรรษามายังไม่หลุดเลยใช่ไหมคะพระอาจารย์
ไม่เคยหลุด
ไม่เคยหลุดส่วนมาก 99% นี้เข้าบนหรือเข้าล่างคะพระอาจารย์
เราทั้งล่างทั้งบน
อ๋อเข้าล่างเข้าบน ส่วนมากนี้เข้าตรงๆหรือเข้าตัวกลับคะพระอาจารย์อย่าง89นี้ ตรงๆหรือ
89ก็ตรงๆ
44นี้ไม่ได้กลับใช่ไหมคะพระอาจารย์เนาะ
ไม่ได้กลับ
44เข้า3ตัวด้วยไหมคะพระอาจารย์
ก็จะมีบ้าง
นานๆทีจะมีบ้าง3ตัวใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นเลขภูมิหรือเลขสูตรคะพระอาจารย์
ก็เลขนิมิตความฝัน
อืม
พระ
เทวดา
อ๋อเทวดาโปรดแต่ละงวดนี้พระอาจารย์จะฝันต่องวดเลยใช่ไหมคะ
ลงมาโปรด ก็เลขออกปุ๊บก็มาบอกปั๊บเลย
อืม
แล้วจะมีโค้งสุดท้ายไหมคะพระอาจารย์
ไม่มีปล่อยทีเดียวจบเลย
อ๋อเป็นบุญของนนทิยากับน้ารวยเนาะ
อืม ครับ
<laughs> น้ารวยสัมภาษณ์มา
โอ้ ฝันตั้งแต่เลขออกแล้วเปล่าครับอาจารย์ครับ
เลขออกปุ๊บก็ได้ปั๊บเทวดาก็ไปกองสลากมา
อื
ก็ไปเขา
อืมครับ
ม
ล็อกเลขเพราะว่านายใหญ่สั่งให้ล็อก
ครับผม
อืม
สาธุครับอาจารย์
เขาจะสั่งล็อกต่องวดเลยเหรอคะพระอาจารย์
ต่องวดเลย
อืม นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
89เด้อ
89
89
ตัวเดิมนี่นะคะพระอาจารย์
จ้า
89
อืม
90
90
อันนี้บนเด้อ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อืม
ข้างบนนี้89กับ90
ใช่ และเลขล่างก็42
42
41
41
ก็มีแค่นี้แหละเลขมีทั้งล่างทั้งบน
42 41ข้างบนนี้89กับ90เน้นชุดไหนคะอาจารย์
ก็89
เน้น89ข้างล่าง42กับ41เน้นชุดไหนคะพระอาจารย์
42แต่ตัวนี้มันตัวเป็นตัวกันเหรอ
ตัวไหนคะ
41นะ41ตัวกัน
41ตัวกัน
90 ก็ตัวกันนะตัวกันแต่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เด่นก็42กับ89
อ๋อตัวกันส่วนมากนี้ตัวกันนี้เคยมาไหมคะพระอาจารย์
เคยมา
อ๋อเคยมา ทุกครั้งที่มานี่ตรงๆไม่ต้องกลับใช่ไหมคะพระอาจารย์
ก็ตรงเลย
อื
ไม่ต้องกลับ
ม
ส่วนใหญ่จะตรงนะครับ
ส่วนใหญ่นี้ไม่ค่อยให้3ตัวใช่ไหมคะพระอาจารย์
3ตัวก็
งวดนี้มีไหมคะ
มี แต่ <laughs> มันกับตัวมันแค่3ตัวก็980 98 089ไง
089 089หางเดียวใช่ไหมคะ
เดียว
นนทิยาขอทวนหมดแล้วใช่ไหมคะพระอาจารย์
ก็บอกแล้วแค่มีแค่นี้แหละ
ค่ะเดี๋ยวนนทิยาขอทวนน้อยหนึ่ง แนวทางของพระอาจารย์เทวดางวดวันที่ 17 มกราคม 2567 บนเป็นบนล่างเป็นล่าง พระอาจารย์ให้บน 89 กับ 90 ตัวเน้นคือ 89 ตัวกันคือ 90 ข้างล่าง 42 41 ตัวเน้นคือ 42 ตัวกันคือ 41 สำหรับเลข 3 ตัวหางเดียวคือ 089 นนทิยาลงถูกไหมคะ
ถูก
ค่ะกราบขอบคุณพระอาจารย์มากๆนะคะ ที่ให้แนวทางงวดนี้ขอ FC โชคดีกับแนวทางของพระอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
จะ ขอ ให้โชคดีเด้อ
ค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
จ้า
พ่อแม่พี่น้อง FC กับสิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์เทวดานะคะ คำแรกที่เพิ่นเว้าขึ้นมานะคะ เพิ่นบอกว่า53อายุ53ก็บ่รู้ว่าเพิ่นบอกเลขหรือเปล่านะคะนนทิยาก็ได้เขียนกำกับให้ว่าอายุของพระอาจารย์53ปีทั้งๆที่นนทิยาบ่ได้ถามนะคะ แต่ว่าแนวทางของเพิ่นเพิ่นบอกว่าเป็นเลขความฝัน ฝันว่าเทวดามาบอกเทวดาไปกองฉลากมาว่ากองฉลากจะล็อกตัวนี้คือ89ตัวเน้นข้างบนนะคะ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง90เป็นตัวกันนะคะสำหรับข้างล่างเนี่ย42เป็นตัวเน้น41เป็นตัวกันนะคะสำหรับเลข3ตัวบนคือ089นะคะสำหรับ53นี่คืออายุของพระอาจารย์นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของพระอาจารย์เทวดานะคะ